ตัวอะไรนี่ ราคาครับมีหกสิบมีร้อยหนึ่งผมครับ
ครับขอบคุณครับ ครับ
สูงมันยิงติดลง
อ่ะจ่ายตังค์ก่อนก่อนจะเมีย ครับก่อนครับครับเก็บก่อน
เลี้ยงบ่ เลี้ยงผมบ่
เออเล่นตังค์อ่ะน่ะลงมาปล่อยขึ้นเลย
เป็นผู้กำกับ ครับเอ้ย ตัดตัด พอพอพอ
นั่นก็ที่เล่นตังค์เลยอ่ะ เอาไปไหนครับนี่
รอแขนนี่เลย
ขายว่าวมาเหมือนยังครับ
ประมาณสิบกว่าปีแล้วครับผม
ว่าวที่เขาเอามาขายได้เป็นห้องว่าวอย่าง
เป็นว่าวผ้าทำมือเป็นว่าวของ ของไอ ไออำเภอพ้นครับของขอนแก่นครับผม
อืม ขอนแก่นนะครับ
ครับผม
อ๋อเขาเขาหับมา
พับมาแต่ก่อน กับ เป็นเคยทั้งปุ้นนะครับเป็นเคยทั้งปุ้นเป็นกระขายแถวภาคอีสานแถวพัทยาชลบุรีอย่างเงี้ยครับแล้วผมก็เลย
อ๋อ แถวบ้าน
พอจะปุ้นมันขายกันนักแล้วผมก็เลยดัดแปลงมาขายแถวบ้านเฮาครับ
อืม ราคาเริ่มต้นนี่
เริ่มต้นก็
อยู่
มีธรรมดาก็หกสิบบาทครับ ถ้าเป็นภาพเก็บได้ก็ร้อยหนึ่งครับผม ก็มีร้อย แปดสิบ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยแปดสิบครับมีหลายราคา ครับผม
ช่วงนี้ขายเป็นได้ของครับ
ก็พอได้อยู่นะครับพอลมมันเริ่มมาเริ่มหนาวแล้วครับ
อืมพอเริ่มล้มเริ่มหนาวนี่ก็
ครับผม
ก็เริ่มขายดี
ก็เริ่มขายได้แล้วครับ
เฉลี่ยต่อวันนี่ขายได้ประมาณสักกี่
มันก็เป็นบางวันนะครับเนาะ
ครับผม
บางวันถ้ามันม่วนก็สักปันป่ายก็ได้อยู่มันแล้วแต่ที่สถานที่ที่อำเภอจังหวัดครับ
อันนี้เขาจะขายอยู่ที่นี่เป็นประจำนี่หรือว่า
บอครับขายขายทั่วภาคเหนือครับ
อ๋อตะเวนไว้ล่ะ
ตะเวนครับ